สวัสดีค่ะวันนี้มาทาสี รั้วนะคะ อันนี้คือสีรองพื้น วิธีจุ่มก็ เอาลงไปแล้วก็หมุนหมุนแบบนี้นะคะ แล้วน้องเมย์จะมาทาให้ดู ทาแบบนี้นะคะ ใครทาไม่เป็นก็ดูไว้นะคะ ไม่สวยไม่สวยเดี๋ยวคนมาเก็บเองนะคะ เพื่อนเป็นปกติค่ะทำงาน แต่แค่ไม่เปื้อนมากเกินไปก็ได้นะคะ สีเข้าตาไม่ดีนะคะ ระวังสีเข้าตาด้วย เอ๊ะ ไม่เป็นไรนะคะ การทำงานแบบนี้ต้องใจเย็นนะคะ สีหมดแล้วก็มาจุ่มใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ